สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกรอบ พอกันคือเก่าพี่น้องก็ส่งสาวบัวไล สาวบัวไลก็สิไปอีกแล้วพี่น้อง ต่อคลิปสอง โอ้ยเขาว่าสิตกอยู่วันนี้ฮะ
ตกเมื่อก่อนนะก็ช่อง
อันนี้เขา
ได้สองคืนนี้โฮมคือเก่า
หากะเอาปลามาให้สาวซุย กับพ่อใหญ่พาม ไปพี่น้อง ไปเฮือนบ่าวฝั่งลาวหรือว่าเฮือน ลุงบอย แต่บ่ฮู้สิเพิ่นสิอยู่หรือบ่ เฮาก็ต้องแบ่งกันกินพี่น้องแบ่งกันหลายๆ หลายๆหม้องรถรถตาอัน ตะขมุง แล้วได้เงินได้
เนี่ยได้เงิน
อืม มันบ่ได้ยากได้หรอก
ของ เจ้าของงัวนี่เสียเงิน
อืม แล้วแหล่เอาเงินละล่ะ ช่วงนี้งัวเป็นพยาธิแห่งเต็กนอน เฮาก็ละสิไปบ้านโนนสูงพี่น้องเอ้ย บ่ว่าไผสิอยู่ เจ้าไม่เฒ่าบ่จักอยู่ กำลังฮอดบ้านโนนสูง
อืมนี่ นี่ ไป
มาฮอดแล้วพี่น้องแต่บ่ฮู้สิเจอไผ อ้าเราขังควายเราอะเพราะ เราบ่ได้ยังบ่อยากหาควายเด้ ควายเราน่ะเด้
มีค่ะ
อ้าปีแมงขนม เอ้ยปีแมงเม่า ปีแมงเม่า
นี่มามีก็คืน ไอ้นี่
อ๋อ
ไอ้นี่จะเดี๋ยวบ้านะ
น้ำตอด น้ำตอด ต้อง น้ำตอดนี่นะนี่ น้ำตอดจะไปเลยสินะ น้ำตอด มาเจอน้องน้องเดือนอีกแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
เออ
ป้าดสบายเลยเนาะ
อ่า
สบายดีพี่น้องโอ้ยอยากนอนพี่น้องเว้ยกลางคืนเราหอดเอ้า กลางเว้นมาอะไรอยากนอนอยากรับ
ได้จับอึ่งอยู่
บ่
อึ่งบ่ออกบ่
ได้บ่อื่นเท่านะ
สำบายเด้บ่สำ
ได้อยู่
เออ
บาย
เอาอึ่งมาฝากแม่เฒ่ากับปลา ปลาดุก
อ่าปลาได้ปลาได้ปูมาแต่ไสเดียวนี่
ปลาดุกกับอัน
ฮะ
อันนี้แม่ฝากมาให้ นี่
อีหยัง
ยายฝากมาให้จักแม่นยังแม่นยาของ
เนี่ยกินเนี่ย
อื
ของหมักเพิ่น
มแนวเที่ยว
แนวเขี้ยว กับอึ่งแน่ กับปลาดุก เห็นลุงว่าอยากกินป่นปลาดุกว่าซะ
อยากนอน
ป้าอยากนอน
นอนไปนอนมาก็อยากรับไปสิ
อยากนอนอ้าวพุ่นนะเนี่ยจนเลือดออก ไปจิก อึ้งไม่ถามเอ้ยทางนั้น
อื ม ปลาโข
ปลาขอปลาดุก
ปลาขอปลาดุกมีกบ
อืม
ไปเยื่องทางอื่นก็ได้
เยื่องในหวยใกล้ๆและหวยโมงนี่แหละ
เนื้อหอม
ห้องไผ่
เอาสุกขันหมากมาหน่อยเฮ้ย
อืมสีเขียวหมากเลย
โอ้ยเอ้ยเอาปลาค้างไว้หน่อยนี่
เอาค้างไว้ ยังไม่ทันได้ตาย
อึ่งก็เอาใส่ไว้น้ำผูน้ำค้างอะไรอึ่งก็ได้ ปลาก็ค้างลงน้ำหมูจ้ะ
อืม
น้ำมากลาย
น้ำมาหาขึ้นมาแต่ตุกสดุ
อืม
หาขึ้นมาแต่ตุกสดุ
บกแน่แล้วเดียวนี่
บกแน่เร็วหาว่าสิลงไปสอนกุ้งเพิ่นว่า เพิ่นชวนสิลงไปสอนกุ้ง
ผู้อยู่ทางเหนือนั่นได้อยู่ดอก
แม่น
ผู้อยู่ลุ่มนั่นบ่ได้
โอ้ ยข้าจะนอนหลาย วัดบุ
น้ำมันปีนี้บ่มีปลา
อ
คอยมีว่า
ปลาสะพานน้ำบก
ืม
นอนนอนเลยอย่าอย่านอนแจ้งเด้อตลัดฟ้าว่าซั่นว่า มือตาขึ้นมาหนูจะแจ้งจะสวย ลงไปลงไปเห็นไปเบิ่งน้ำก็เด้อ
โอ้ ลูกมากกัน เกี่ยวหมากโลดเดี๋ยวนี้
เห็นน้ำเห็นน้ำเร็วขึ้นมา
โอ้ยปูนาปลานาหอนมาจ่องกันนะ
ป้า
ไม่ละหวานเฮ้ยนะ
น้องดำได้พี่สร้างมาฝากไม่เท่าอะนะพู อืมหมากม่วงก็อีหยังนั้น
ไม่หวานเฮ้ยแหละ
กับเฮ็ดเอ้ยกับเป็นเขียด
เกียรติคำ
เขียดข้าค่ำไม่เท่า
เอาไปค้างไปทำไปค้างไหวปะ ค้างจะผูกต่างหากมาเลย
ป้า
อืม ค้างจะผูกต่างหากมึงว่าก็ไป ดำได้หน้าล่ะ มือได้สีดำ
แม่ทั่ววันก็อภัยเขาก็อ้าวคนเป็นเงาเขา
ฮะ
เป็นเงาเขา
เขาไปตา เขาเผา
โอ้
ป้านี่จะเห็นหน้าเห็นตานะบักดำก็อย่างเนาะ
อืม
มันย่านมาอยู่นั่ง
ญาติมาอยู่นำบ่อืม
นี่เจ๊ว่าทุกคนเนี่ยก็ เนี่ยก็ไอ้ลูกมันว่าไก่มาทัด ไม่เท่าเออสิว่าแล้วบ่ประไก่ประทัดเราบ่เห็น เห็นคุณเห็นคู่เลยว่ะ ข้าเอา ทุกคนข้าเอาลูกมาเด้
ก็เอาลูกเอาหลาน
เอาเอาเอาลูกมันมาก่อน
ลูกมันบอก เป็นหายบ่
ให้แล้วกลางคืนต้องเรียนนอนบนมือ
มื้อ มื้อตำอิดเอามาจนจนบ่ได้นอน
มันหายเผาแม่มั้ง
นี่ ยินแต่เขาเจ้าว่าในนั้นหายเผาแม่ว่าจ้ะ
เอาอันลูกมาก่อนแบบนี้มาเขาที่มาให้ไพ่เอาก็บอก
อืม
เอามีแต่ยาย
ยายก็เอาบ่เป็นจำนะ
กูอุ้มบัวได้
สามมื้อเฮ้ยมื้อนั่นนะ
แม่เผาก็บ่มาเอาบ่
สามมื้อสามคืน
ฮะ
แม่เผาบ่
ไม่เท่าเนี่ยไม่เท่ามันก็เผา ไม่เท่าก็ไปเผาก็อยู่หมอ
แม่เฒ่าก็ไป แม่เฒ่าตาก็ไป เหลือแต่ยายเฒ่า
จุดเขามา ไปได้ทางไรก็ได้ ไปดอกไปเล็กน้อยผัดเนาะไปผัดเล็กน้อยก็มา
ฮะ น้ำมากหลายกันนะหัวไป
น้ำเครื่องผัง
ป้าน้ำเครื่องพังซะ
มันจะเรื่อง
ดำแล้วนะท่านน้องดำ
หึ
ยังบ่ทันได้ดำอยู่
อึ่งไปเยี่ยงอยู่ว่าเมื่อคืน
ได้เห็นแล้ว
ไหนวะ
บ่ได้อื่น ได้แต่เขียด
อืม
สรุปแล้วอึ่งบ่ห้องมันออกห้องเทื่อเดียวเนาะ ทางเฮาน่ะแล่น แล่นน้ำอึ่งเมื่อคืนนี่
แล้วมันมันห้อง เขาก็ละแล้วทำงานโมงเนาะ
อืม
ทำมาหาอยู่ไม่ใช่เรื่องอ่ะอึ่งแม่หมาก็อึ่งได้
มาประจัก
ส่วนหลายอึ่ง
เข้ามา
มาวางที่เขาอยู่ลงไป
ใหม่ๆหลาย
อึ่งแดงน่ะแซ่บ
ในวัน กูสิจุงาแต่จ้า
อืม
ใคร
มีวัน
ปลาขาวเด้ปลาขาวอันนั้น
อืมกูจะรู้
ข้าวไม่ไข่
เพิ่งตึกสะดุ้งเพิ่งตึกแฮ มีวัน
อืม
เอาไปทุกอย่าง
กูสิจุงาได้กูนะ
อืม
มึงไปอยู่ในใจหักก็มาเอานอนหักลูก นอนหักลูกเขาจนเมื่อบ่ได้จับเขาจนเมื่อบ่ได้
คนโจมาคืนในห้างบ่ห้าง
อืม
อืม
คือง่ายนะบ่ห้างทางเหนือนะ
ว่าตามรถรถนี่
โอ้คือบกล้าทงจะถ่ายฮะ
นี่มันไม่ส่ง รถมีกระต่ายเนี่ย
เนี่ย
มีรถไฟมา
เรียกอีกบ่
คือพ่อตัวกะ
นั่งก็พอมื้อนี้บ่ได้ตอบผู้อื่น
ปลูกมาให้แน่เพิ่นว่า
เขาก็มือจักคำ
<laughs> ก็ปลูกยังบาดนี้
ว่าบ่จักคำจักมือดอก แต่มื้อนี้ว่ามื้อประเดสินมื้อประเดสิน
เพ่งมาเอิญเนี่ย
มื้อนี้บ่
อ่ะ
เพิ่นบ่ได้จักวันผ่าวันโกนเด้อเด้ออันนี้ให้มีแต่สิตึกสะดุ้งอย่างเดียว
บ่จักคำจักมือ
มาก็ลง
เอาข้าวปูแม่เขาตอนให้แกเขาปูนั่นหั่น
นะ เราซื้อ
บอก
บอกจักวันฝากวันงาน
บ่จัก
แม่นบ่
บ่บ่บ่คนนี้ว่าเขาบ่จักมันจะเลอะ
อืม
นี่เนี่ยเขาบ่จักฉันเขาจะให้ถามว่า
อย่าลืมนะพี่น้อง
มื้ออื่น บ่ได้ว่าคิดว่าสิไปหาเอาอีกมาอีอื่นเพราะว่าวันอาทิตย์
มันสินบ่มื้ออื่น พ่อห้ามชวนไปหาหน่อไม้เนื้ออยู่ในมื้ออื่น
ก็
อืม
ไป
เอาว่าฝนตกตัวคนบ่รู้ลี
แม่น อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ให้สาวบัวไลในเด้อพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีมีแรงทุกคนทุกคนสบายด
อ๋อเอาคำละ
ี